สวัสดีค่ะ เหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้เหล่งจะพามาชมบ้านเดี่ยวนะคะ พิกัดอยู่ตำบลบ้านพริก อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะคะ บ้านเดี่ยวหลังนี้เป็นบ้านสร้างใหม่เลยนะคะ ตัวเจ้าของสร้างไว้เพิ่งเสร็จยังไม่ได้เข้ามาอยู่เลย ขนาดของที่ดินนะคะคือ ห้าสิบ ตารางวา เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ เจ้าของตั้งราคาขายไว้ทั้งที่ดินพร้อมบ้านเนี่ยหนึ่งล้านกับเก้าหมื่น บาทนะคะ ราคาเนี้ยเจ้าของรวมโอนรวมภาษีไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้าท่านไหนมีความประสงค์ที่จะยื่นกู้กับธนาคาร ทางเจ้าของยินดีให้ยื่นกู้ได้นะคะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมที่ดินแล้วก็พาไปชมตัวบ้านนะคะ ตามเหล่งมาค่ะ ตอนนี้นะคะเหล่งอยู่ที่หน้าบ้านนะคะ ตัวบ้านจะอยู่ด้านขวามือของเหล่งนะคะ จะเป็นบ้านหลังนี้นะคะ ตัว ถนนหน้าบ้านเราจะเป็นถนนคอนกรีตนะคะ ถนนตรงนี้นะคะ กว้าง หก เมตร รถสามารถสวนกันได้พอดีเลยนะคะ แล้วก็ตัวหน้าบ้านนะคะ ก็จะมีไฟส่องสว่าง มีไฟฟ้า มีประปานะคะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านนะคะ นั่นนี่ ที่ดินของเรามีขนาด ห้าสิบ ตารางวานะคะ ตัวหน้ากว้างที่ดินของเรานะคะ หน้ากว้าง สิบ เมตรนะคะ แนวยาวหรือแนวลึกนะคะ ยี่สิบ เมตรนะคะ ด้านนี้ ตัวที่ดินของเรานะคะ หันหน้าออกถนนจะเป็นทิศเหนือนะคะ ด้านนี้ ตรงนี้นะคะ ความสูงจากระดับน้ำทะเลก็คือ สิบ เมตรนะคะ สำหรับท่านไหนนะคะ ที่อยากได้บ้านเดี่ยวที่อยู่นครนายกพื้นที่ไม่ใหญ่มากนะคะ บ้านเนี่ยจะตอบโจทย์มาก ขนาดของบ้านเรานะคะ ก็จะมี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขกนะคะ บ้านก่อสร้างอย่างดีเลย ลงเสาเข็มด้วยนะคะ ไม่มีทรุดเลยนะคะ แล้วก็ที่ดินของเราเนี่ยถมสูงกว่าถนนนะคะ ลูกค้าดู ถมสูงกว่าถนนคอนกรีตอีกนะคะตรงนี้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำท่วม แล้วก็เจ้าของได้ทำรั้วไว้นะคะ ด้านเนี้ยทำรั้วเป็นรั้วตะข่ายไว้นะ เหลือแค่ส่วนของหน้าบ้านที่ไม่ได้ใส่ประตูเนาะ เผื่อบางคนจะมีไอเดียทำประตู ของตัวเองก็ ก็สามารถทำได้เลย เจ้าของก็ไม่ได้ทำไว้นะคะ อืม เนี่ยจะเป็นตัวบ้านเขาก็ ทำเนี่ยค่ะ พื้นก็จะเป็นพื้นปูกระเบื้องนะคะ เดี๋ยวเหล่งพาเข้าไปดูในตัวบ้านเนาะ พอเข้ามาเนี่ยค่ะ จะมีตัวหน้าบ้านเนี่ยก็เขาจะทำเป็นหลังคายื่นออกมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเป็นที่นั่งเล่นนะคะ ตอนเช้าๆได้เลยนะคะ ตอนนี้เจ้าของก็ ติดกล้องวงจรปิดไว้นะคะ จะเป็นพื้นหน้าบ้านเนาะ ประตูนะคะ นี่จะเป็นประตูทางเข้า เป็นประตูไม้นะคะ เข้ามาก็จะเจอห้องรับแขกนะคะ ห้องรับแขกอยู่ตรงกลางเนาะ แล้วก็จะมีห้องนอนใหญ่อยู่ด้านซ้ายมือของเหล่งนะคะ มันจะเป็นห้องนอนใหญ่ ก็จะมีเหล็กดัดไว้นะคะ ยังไม่ได้เข้าอยู่เลย ถือว่าเป็นบ้านใหม่เลยนะคะ ใครเครดิตดีก็กู้เต็มได้เลยนะคะ ตัวนี้ ขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้าด้วยเนาะ มีห้องรับแขก แล้วก็มีห้องนอนเล็กเนาะ อันนี้จะเป็นห้องนอนเล็กนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำหนึ่งห้องน้ำนะคะ เป็นชักโครก เป็นครอบครัวเล็กๆนะคะ กระทัดรัดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านเดี่ยวอยู่บนพื้นที่ ห้าสิบ ตารางวาเนาะ ลูกค้าก็ สามารถปลูกต้นไม้เพิ่มนะคะ เป็นผลไม้อย่างละ สองสาม ต้นนะคะ เราชอบอะไรก็ปลูกอย่างนั้น หรือว่าใครจะตกแต่งสวนเป็นสวนหย่อมเล็กๆนะคะ มีไทรเกาหลีนะคะ มีไม้ประดับไม้ดอก อันนี้ก็เหมาะเลยนะคะ ตรงเนี้ยบ้านหลังเนี้ยเดินทางสะดวกสบายนะคะ เพราะว่ามาจากถนนสุวรรณศรนะคะ เข้ามาเพียง หนึ่งจุดห้า กิโลเองนะคะ ถนน สามสาม เนาะ สี่เลนนะคะ แล้วก็ถ้าจะไปบิ๊กซี เซเว่น ตลาดบ้านพริกนะคะ ห่างจากบ้านหลังเนี้ยแค่ สอง กิโลเอง หรือใครที่รู้จักวัดจุฬาภรณ์นะคะ ที่เป็นซุ้มไผ่ ซุ้มไม้ไผ่เนี่ย ห่างจากบ้านหลังเนี้ย แปด กิโล โรงพยาบาลนครนายกนะคะ ห่างจากที่ดินไปเนี้ย ยี่สิบเจ็ด กิโล โรงพยาบาลนครนายกก็จะมีโลตัสนครนายกนะคะ เดินทางเข้าไปในเมือง ยี่สิบเจ็ด กิโล หรือใครจะวัดระยะจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ห่างจากที่ดินแปลงเนี้ยก็คือ เจ็ดสิบห้า กิโลนะคะ เดี๋ยวเดินพาเดินดูดูรอบ บ้านนะคะ หลังบ้าน บรรยากาศดีนะคะ เงียบสงบเลยนะคะ ใครที่เบื่อความวุ่นวายในเมืองนะคะ บ้านหลังนี้ก็ตอบโจทย์เนาะ แล้วก็ยังสามารถให้ยื่นกู้ได้นะคะ ถ้าใครมี statement มีเครดิตดี หรือใครอาชีพอิสระนะคะ สามารถมาคุยกันได้เลยนะคะ เจ้าของอนุญาตให้เอาไปยื่นกู้ได้เนาะ ถ้าเป็นเหล่งตรงนี้เหล่งจะใส่ต้นต้นไม้ประดับไว้นะคะ ตรงเนี้ย นี่ก็จะเป็นพื้นที่ มีบ้านหนึ่งหลังก็ยังมีพื้นที่นะคะ ตรงนี้ บ้านเลขที่นะคะกำลังขอนะคะ ตอนนี้กำลังยื่นเรื่องไปเนาะ หากลูกค้านะคะสนใจบ้านหลังนี้นะคะ สามารถโทรหาเหล่งนะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ หก หก ห้า สี่ หนึ่ง หรือจะ add ไลน์มาที่ แอท แอล อี เอ็น จี เจ็ด แปด เก้า ได้นะคะ หากฟังไม่ทันลูกค้าสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ